โอเคก็ขอสวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว เจ้าหญิงน้ำนี่เอง โดยเจ้าหญิงน้ำของผมจะมีวิวอยู่ที่หนึ่งนะ ผมจะพาเข้าไปเลย โอ้ แหลกนิดหนึ่งนะครับ อยู่ไหนนะ ไหน infinity นี่ไง infinity มันอ่านมันจะแหลกๆหน่อย ผมก็ไม่เข้าใจ เด็กล่าง เห็นดิ่งมา เดี๋ยวเราผมแป๊บ เราก็ไปตอนเข้าเลยกัน โอเคก็ตอนนี้ผมก็ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วมาเราก็จะมาวางเจ้าหญิงน้ำกันเลย skill แรกเป็นแบบ full เอ โอ อี นะครับ คือเป็น เอ โอ อี ทั้งวงเลย นี่ ดู skill หน่อย ลืมสับเลย ก็จะเป็นจะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์น้ำธรรมดาเลย มา อันนี้คือ เพิ่ม ability เข้ามานะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่าสมมติใช้ อะไรดี อย่างน้อยได้ speed แล้วกัน speed speed อ่ะเอา เอฟพอ โอ้ยมัน one shot เลยนี่ โหดเกิน อ่าเลือกไปสักประมาณนี้ อ่ะปึ๊บเห็นไหมมันก็จะล้าง ล้างความสามารถของไอ้ตัวนี้นะ คือตอนแรกมันเป็นระเบิด พอตายปุ๊บมันก็จะระเบิดใช่ไหม แต่พอกด skill เนี้ยมันจะหายระเบิดนะ หรือว่าตัว speed ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไป up ไปอีก up ไปอีก อ่าระยะเจ็ดสิบห้า เปลี่ยน skill ใหม่แล้วก็จะมาดู skill กัน ไหน ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ cooldown ก็ห้าวิเหมือนเดิม ขั้นต่อไปบวกห้าแสนห้าหมื่นห้าพันเอ้ยห้าแสนห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน damage บวกระยะกลายเป็นเก้าสิบค่า up สองแสนห้าเหมือนเดิม ต่อไปก็นี่ ก็เหมือนเดิม up ต่อไป damage เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันระยะเก้าห้า up ต่อไปก็โอ้ยเพิ่มเยอะเยอะอยู่ อ่าคือมี skill แค่นี้ เราจะลองมาเอา ability กันมั่งนะ element ดูดิ มันจะได้หรือเปล่านะ อ่ะ เห็นไหม มันก็ได้ ลองเอาตัว mini boss มา โอ้ย ไวเกิน อ๋อลืมไปตัว speed ไม่น่าได้นะ ลองลองดู speed สักสี่ โอ้ยก็ไวเกินนะ อ่า ซึ่งวิธีการได้ส่วนตัวของเจ้าหญิงน้ำ อ่า เดี๋ยวผมจะให้เกมจบก่อนแล้วขาดไม่ได้ด้วยงั้นเพิ่ม เพิ่มมันในการจบเลย ผมไม่อยากออกเกมเท่าไหร่นะ อ่า speed speed แน่นๆไปเลย เลือดเยอะๆ อ่ะจบละ เราจะมารอว้าไปดูตอนดูกันเลย เอาไปตอนถึงโลกสองเลย โอเคแล้วกลับมาที่โลกสองได้แล้วนะแต่ถึงเรื่องเวลาแล้วคือถ้าจะเอาเจ้าหญิงน้ำต้องไปที่โลกสามก่อนนะซึ่งโลกสามต้องใช้เลเวลทั้งหมดเลยเออก็คือหนึ่งร้อยสิบห้านะครับจะพาไปดู ซึ่งการผ่านได้ค่อนข้างยากเลยเอาอันดับแรกนะคือมันจะเป็น story ของโลกสามโดยเฉพาะนะครับซึ่งถ้าคนอยู่โลกหนึ่งก็น่าจะเล่นได้แหละ มันเป็นการลงโบลอสอ่ะใช่ต้องผ่าน story โลกหนึ่งก่อน สมมติอ่ะคนคุณอยู่โลกหนึ่งใช่ไหมคุณไปโลกสองคุณไปโลกสองไม่ได้โลกสามไม่ได้นะแบบรีวิวอะไรเงี้ยอ่ามีวิธีทางแก้คือวิธีเดียวคือ ลง story โลกหนึ่งให้ผ่านให้หมด อ่าแต่คือถ้าเรามาโลกสามได้ไม่ต้องลง story และไม่ต้องลงอะไรเลย เราเกิดมาใช่ไหมจะมีคำว่า hover mode play infinity อยู่ตรงนั้น เราเดินไป เดินไปเดินไป แต่ว่าทำไมผมไม่ใช้ Speed Wagon เพราะผมลงไอเฟนมานะแต่อย่างคือผมไม่มี Speed Wagon ด้วยไง มันคาคาตุแหลกเลยเนี่ย อ่าค้างไปแล้ว เราก่อนนะครับทุกคน ค่อนข้างค้างนิดนึง เพราะผมไม่ได้เล่นในเซิร์ฟวีมันเลยจะค้างหน่อย นี่ พอเข้ามาในนี้แล้วก็ให้เข้าไปในนี้ นะจะมีด่านหนึ่งหนึ่งหกนะ ถ้าเราอยากได้เนี่ยคือ เราก็ต้องเล่นไปถึงด่านหกให้ได้เป็นแต่ต้องเป็นแบบ story นะครับ ไม่มีใครเล่นอินหรอก คือ story story ต้องถึงด่านหกแล้วด่านหกเนี่ย ต้องเป็นส่วนตัวของ Extreme ด้วยนะครับถึงจะได้ ซึ่งวิธีการผ่านก็ยากเลยผมให้เพื่อนช่วยนะ อ่า วิธีการได้มันก็แค่นี้ สำหรับใครคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย